สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านทุกคนเด้อค่ะ นี่สาวเจ้ย ลองมาดูดปลาอยู่ค่าเบิ่งค่ะพี่น้อง เพราะว่าเห็ดผึ่งขมออกมาคือล่มคือแรงคือแห้งคือ อันนี้เอาแท้
มันบ่มี
ขนาดแหละ มาลองเบิ่ง นี่ยางขอบแคบขอบแคบเอาแท้
มันพออยู่
สิมีบ่
มันบ่มีดอกมันแห้งอยู่
ก็ได้ปลาใดเดียวนี่ ก็เลยสงสัยว่าปลาที่เคยมา เก็บนี่มันสิออกบ่ เด้อค่ะพี่น้อง พาลูกมา สุ่มสี่สุ่มหาไป <laughs> สุ่มหกไป ก็บ่ได้ไปตามล่าหาเห็ดปวกไผ่น้ำเพลินดอก เฮายังบ่ทันพร้อมเนาะ ก็เลย หาเลาะอำเภอ ผาตูมอำเภอรัตนาอำเภอโนนนารายไปก่อน
เอาคือว่าไปเก็บ
คันบ่มานก็สิ ย้ายไปป่าใหม่หา ไปสละพี่น้องเอ้ยไปให้เบิ่งไปลุ่นสิมานบ่ ยางต้นเติบล่ะมาท่านเห็นพ่อดอก แสดงว่าบ่ออกออกเป็นบางป่าเห็ดเผิงขมนี่ ไม่เงาหยาเงาหยัง ก็บ่มีห้อยค้นหา ฝนกับพ่อเงี้ยเงี้ย แล้วก็เศร้า ฝนมันบ่หลวดมันหลวดตอนต้นปีแล้วมันน้ำท่วมแล้วมันจนว่าน้ำหลากหนี้เบิด มาทีนี้มันก็แห้ง กระแท่มันแตกก็เลยน้ำมันบ่ขัง พอแล้วดอกแรกแหกมาหลังจากออกจากป่ายุค่ากะ มาขี่รถลงป่าลงดงอยู่ กระลูกตังโดน หาทางเข้าป่าใหม่ นี่เห็นเห็ดปวกจิกนี่ เห็ดปวกดอกเดียวอืม โศกให้มานเด้อเจ้าเขาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง ตัวอย่าตื่นเด้อ นี่ก็แปะ เก็บเอาค่ะ เอาไปต้นเนาะ โอ้ย เห็ดผึ่งขี้จวก โอ้ยแห้งแต่ท้องบ่ดีอยู่บ้าดอก เห็ดผึ่งโตแตกโอ้ฝุ่น แต่แกงร่วมกับแสบอยู่ โอ้ สิเอาอยู่บ่ เอามาคันดอกงามๆมาไปแกงใส่เห็ดร่วม อุ้ยหมดได้ลูกหมดตะน้อยเด้อไปข้านจังสัน อืม โอ้เห็ดดอกบักอื้อ เห็ดน้ำเต้า อืมใหญ่เป็นหูได้นี่ ว่าสันโพูนบ่ยั่ง จากกิโลละพันหาเหลือกิโลละพัน ลูก ปลูกดอกเดียว มา เออเอาไป
บ่ได้กิน
เปลี่ยน หายากเนี่ย อุ้ยกล้าเห็ดอีหยัง พูนเพิ่งพูนแนมสูงสูง
คือเป็นตัวอย่าง
โอ้ย โอ้ย
เป็นคือ
มาเดี๋ยวเบิ่งก่อนโอ้ย เออเบิดนัวแต่เห็ดปวกไข่เป็นสัน โอ้ กินบ่ได้
ยัง นี่มันสูงกันหน่อย
เออ มันเป็นเห็ดเบื่อ เห็นแล้วเอา ดึงเลยดึงแบบว่าจับขาจับขา
จะดึงยับขาอะไรหน่อย
อุ้ยจับขาหยุมขา เออนั่นกระซ่ามัน
เที่ยวขามันก็ดี
ก็เฮ็ดสัญลักษณ์ไว้หนทาง ตรงยาง ป่าใหญ่นี่ก็บ่ค่อย กล้าพาลูกยางปานใดถึงสิปักหมุดกับซามแล้วก็บ่ค่อยมีคนนำค่ะพี่น้อง ไป ออกไปพี่รถเฮาอยู่ทางพี่
นี่ต่างหากนี่
อยู่ทางซ้ายมือ อืม ทางซ้ายมือ ทางซ้ายทางซ้าย อืม หานำหนทาง เพราะว่าเคยมาอยู่กับตาเพ่งอยู่ป่านี่ นี่ เขามาสักพักหนึ่ง เห็นบอมันมีหลายหลอกหลายซอย ก็ต้องเบิ่งหมุดที่เฮาปักไว้สีแดงๆนี่คือ รถค่ะพี่น้อง นี่ความจริงต้องพา ไปนี่ให้ล่ะนี่ เออนี่ เนี่ยโอ้ลูกบอกถือกละตัวนี้ ลูกก็ใส่อันนั้นคือกัน โอ้ ลูกไก่ใส่เข็มทิศ เนี่ยใส่ปักหมุด นี่นะคะพี่น้องประสบการณ์และการเรียนรู้ การมาโขกมาป่า ได้เฮ็ดบ่ได้เฮ็ดกะ <laughs> คอยว่ากันอีกที มันบ่มัน คือเขากะ เป็นกำลังใจให้แน่เด้อค่ะพี่น้อง พยายามมาหาเห็ดปวกไฟแหละ ยังบ่ทันหอด หอดมือ เพราะว่าปลานี่ก็ออกเดือนสิงหาอยู่ ปลาใด ปลาดงหมักหมี่ ท่าตูมอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ เห็ดกอ มันก็ต้องหูห่ม มันก็ต้องหูห่ม พายน้ำมานำอยู่ ย่างกับบ่แมนว่าไกลๆเด้ย่างใกล้เติมย่างแป๊บเดียวนี่ เลี่ยงออกจากรถเลยเลย ปลาเป็นหลอกเป็นหลอกมีหลายซอยแห้ง อืม รัศมีก็สิหอดรถละลูก รถอยู่ตัวหนา
ผมทำการบ้านมาแล้ว
ตี รถอยู่ตัวหนา ว้าว ยังแต่บักยางใกล้เติบ ได้แล้วนั่นรถอยู่ตัวหนา โอ้มีหม้อใส่น้ำตัวนั้น มาที่นี่คันว่า คันว่าหลงป่านี่ ต้องไปยืนชะงักอยู่ที่รถได้พอรถแล้ว ต้องต้องคิดว่าเฮาหันหัวรถ มาทางไหนแล้วทางที่เฮาเขามานั่นอยู่ทางไหนอย่างสินะ ออกแล้ว แมน โอ้ เอาเขาล็อกหนึ่ง ทะลุออกอีกล็อกหนึ่ง นั่น เห็นบอขนาดแม่ยัง สับสนนี่หอดรถแล้วค่ะพี่น้อง การปักหมุด เพราะว่า เราเจอสอนการปักหมุด นี่รถ ก็ เขามองนี้เมื่อกี้ เขาวงไหนเขาเขาวงไหน
นี่ไง
นะ
โอ้ย
แม่นบ่
เขาเข้ามานี่แล้วเขาก็ลุยเลยพูนยางตรงไปตรงไป
อืม
ตรงไปพูนเลยแล้วก็มาเขาอยู่
เนาะแป๊บเดียวเองจังไดจัง โอ้ย โอ้
นี่แหละมันมีเข็มทิศบ่อย่างอยู่
ออก นี่ปักหมุดก็ดีจังสิ ปักหมุดต้องพับจังสิเลย เห็นรถแล้ว มาห่อหน่อใหม่เอาหน่อใหม่เลยค่ะพี่น้อง เอาไปต้มไว้ทา เฮ็ดหมกหมอหมูสับโอ้หมูสามสั้น มาเด้อลูก อันหายมีพี่จ้าหายเสียดายเด้ ได้ยังนึงก็ได้ยังนึงเลย นี่นอนหน่อยปวดบ่ นี่อีกนอนนึงนอนยังไง เอาเคียงได้ดี เออ มันสูงๆจะสิเลย เออ รับทั้งฝุ่นเกาะทั้งพี่ อืม โอ้นอหุ่นมีแต่น้ำ ได้สิหลอดไปซับเบิ่ง ได้เลือดอีกแล้ว เอาแล้ว อืมขาดแล้วที่นี่ เหลือแต่หลอดไปเอา ขาดเบิดเสือคอย เออ ได้เอาต้นใหญ่ใส่คูยังลูก
เอาไงใช่แบบว่า
มัวไปหยังเว้ย นี่สิถิ่มไปให้ เดี๋ยวเด้ออยู่นั่นแหละกระซ้ามัน อืม นี่กันเลย ได้อีกแล้ว ได้สีแดงอีกแล้ว ตัว อืม นี่ก็กัดหน้า ท่าย่าน้ำเสือผาน้ำขาน้ำแขน น้ำหลังน้ำหัว ก็มากัดเอา หน้าคือเก่า ไป ใส่อีกนอนหนึ่ง เอาบุหลายเราเอาพ่อแต่คิดแต่ของสองคนแม่ลูกก็พ่อ เอาเถอะ อุ้ยพี่เด้นอใหญ่ พี่เด้ นั่น น้องใหม่บ่งหวานบ่งที่เคยไปเอา ท่านไหนไปเอาจักเถื่อ มันยาวเว้ยหรอวะ โอ้หมดจ้ะ เอาอีกนอนหนึ่งพ่อลูก คอยชุ มาแล้ว
ยุงหลายครับ
ฮะ
ยุงหลายครับ
แมนสุดยอดเลยยุ่งขนาดล่มไปเข้าแล้วลูก จะมีนะคะพี่น้องแนว สีเหลวเลี่ยเหลวง่าย แล้วแล้วไปเฮือนแล้วค่ะ หาเห็ดบ่หมานกะได้หน่อใหม่ไปเห็ดกินเห็ดอยากเบิ่งที่หลายยุ่งเต็มเลย ขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะสวัสดีค่ะ